คาร์ดิโอตอนท้องว่างลดไขมันได้ดีกว่าจริงหรือไม่นะครับโอเคมาคำถามเชิงนี้ผมได้รับมาเยอะนะครับเพราะว่าหลายคนมากเลยนะครับเลือกที่จะออกกำลังกายในเชิงของคาร์ดิโอตอนท้องว่างเหตุเป็นเพราะเราเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราท้องว่างเรายังไม่ได้กินเดี๋ยวร่างกายจะไปเอาพวกไขมันที่มันสะสมของเดิมในร่างกายนี่แหละมาเผาผลาญซึ่งผมบอกเลยครับว่าเนี่ยมันเป็นความเข้าใจที่ผิดนะเพราะจริงๆแล้วการที่เรากินก่อนออกกำลังกายแม้จะเป็นการคาร์ดิโอเนี่ยก็ช่วยเราลดไขมันที่มันสะสมอยู่ในร่างกายได้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วลองไปศึกษาหาความรู้เชิงลึกดูได้เลยนะมีทั้งงานวิจัยและมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าเอาในแง่ของการที่เขามาทดลองกับคนสองกลุ่มเนี่ยคือคนกลุ่มนึงคาร์ดิโอตอนท้องว่างกับอีกคนกลุ่มนึงทานอาหารก่อนออกกำลังกายนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจริงๆประสิทธิภาพการลดไขมันในร่างกายเนี่ยคนที่ทานก่อนเนี่ย มากกว่านิดนึงด้วยซ้ำแต่ก็คือมันลดไขมันในร่างกายได้เหมือนกันแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเอาประสิทธิภาพที่ดีกว่าก็คือควรกินก่อนแล้วค่อยมาออกกำลังกายมันจะดีกว่ามากที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเราท้องว่างแล้วเราไปออกกำลังกายในเชิงของคาร์ดิโอแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการแบบทำแล้วมันหนักเกิน limit ไปนิดนึงคุณจะมีโอกาสสูญเสียกล้ามเนื้อได้เยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการกินก่อนออกกำลังกายเราจะได้เอาพลังงานตรงเนี้ยไปใช้มันก็จะไม่ไปยุ่งอะไรกับพลังงานของกล้ามเนื้อมันจะไม่ไปดึงมาใช้และกล้ามเนื้อมันก็จะไม่หายมันก็จะทำให้เราเนี่ยเอาพลังงานตรงนี้ไปใช้ได้แบบสบายๆแล้วก็ดึงพวกของเก่ามาเผาผลาญได้อีกด้วยถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้นะครับแล้วผมขอแนะนำเลยว่าผมถึงย้ำว่ามื้อสำคัญเนี่ยจำเป็นนะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำ weight ทำคาร์ดิโออย่างเดียวก็ควรจะกินก่อนแล้วค่อยไปออกกำลังกายอยู่ดีกินก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อให้เขาย่อยไปเป็นพลังงานที่ดีและพอเราไปออกกำลังกายมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำได้ดีมากๆถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูโอเคไหมครับ